สวัสดีครับ ผมปลื้ม และคุณกำลังชม Meplus Channel ในช่วง Meplus นัดนอกบ้านวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวงานคุยจ้อคองานไม้ครั้งที่ สี่ กัน ซึ่งในงานนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยบุคคลชั้นนำของวงการงานไม้เมืองไทยนะครับ มาให้ประสบการณ์ทางด้านงานไม้แล้วก็โชว์ผลงานเจ๋งๆกัน จะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยครับ งานคุยจ้อคองานไม้ในปีนี้นะครับจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธนบุรี ซึ่งงานนี้เกิดขึ้นได้โดยการที่มีพี่ๆผู้สนใจงานไม้นำโดยพี่เขมทัศน์นะครับเป็นคนจัดงานขึ้น ซึ่งพี่เขมทัศน์เนี่ยก็ได้กล่าวในช่วงเปิดงานนะครับ ว่างานนี้เนี่ยก็อยากจะรวบรวมเอาผู้ที่รักและสนใจในงานไม้เนี่ยมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับตามชื่อเลยก็คือคุยจ้อคองานไม้เนาะภายในงานนะครับก็จะมีโต๊ะหลายๆโต๊ะซึ่งแต่ละโต๊ะเนี่ยก็จะมีผู้ที่สนใจงานไม้นะครับมาแสดงผลงานหรือแชร์ประสบการณ์ในการทำงานไม้นะครับให้เราได้ชมกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆงานนะครับว่าแต่ละโต๊ะเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ซุ้มแรกนะครับก็คือซุ้มของพี่อนุชิตไทยคาร์เพนเตอร์นั่นเอง ซึ่งมาในคอนเซปต์คนเดียวก็ทำได้นะครับ ซึ่งพี่นุก็ได้นำเอาอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับทั้งที่พี่นุเป็นคนคิดแล้วก็ผลิตขึ้นมาเอง แล้วก็ทั้งที่พี่นุมีจำหน่ายอยู่ในร้านเนี่ยมาให้เราได้ทดลองใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นจิ๊กสำหรับเลื่อยจิ๊กซอว์แบบกลับหัวนะครับหรือว่าจะเป็นฐานเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับซึ่งพี่นุนะครับก็ได้เตรียมชิ้นไม้เอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ทดลองทำ push stick หรือว่าไม้ส่งชิ้นงานด้วยตัวเองครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักๆของพี่นุนะครับในการมางานครั้งนี้เนี่ยพี่นุบอกว่าพี่นุอยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำงานไม้ด้วยตัวคนเดียวได้นะครับถ้าเราใช้เครื่องมือที่ถูกต้องนะครับ โดยงานนี้เนี่ยพี่นุได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมานะครับเพื่อสาธิตวิธีการทำโต๊ะไม้หนึ่งตัวตั้งแต่ต้นจนจบนะครับด้วยตัวเองเลย โดยที่พี่นุเนี่ยเป็นคนลงมือทำเองนะครับแต่ว่าก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการเข้าไปช่วยปรับเครื่องมือช่วยลองตัดช่วยลองเจาะนะครับเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วงานไม้มันไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดนะครับ และสุดท้ายนะครับพี่นุก็ได้มอบโต๊ะที่พี่นุทำในวันนั้นนะครับให้เป็นของรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่ไปงานในวันนั้นหนึ่งท่านครับ โต๊ะต่อไปนะครับเป็นโต๊ะของกรีมวูดหรือว่าเครื่องประดับไม้สวยๆจากน้องแท็กและน้องปอมนะครับซึ่งเครื่องประดับไม้เหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องประดับไม้ที่น้องแท็กและน้องปอมเป็นคนออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นมา ซึ่งเครื่องประดับของกรีมวูดนะครับก็จะมีจุดเด่นตรงที่การใช้ไม้ที่มีสีสันและลวดลายสวยงามนะครับรวมไปถึงการออกแบบรูปทรงที่เก๋ไก๋นะครับซึ่งในงานนี้เนี่ยน้องแท็กและน้องปอมเนี่ยก็ได้นำเอาตัวอย่างของไม้ที่มีลวดลายแปลกตาต่างๆนะครับมาให้เราได้ชมกันรวมถึงมาจำหน่ายสินค้าสวยๆของพวกเขาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลื่อยไทยประดิษฐ์ของพี่อานะครับ ซึ่งในงานนี้เนี่ยพี่อาได้นำเลื่อย Dovetail Saw ที่พี่อาเป็นคนทำขึ้นเองนะครับ มาให้เราได้ลองจับต้องกัน ซึ่งบอกเลยว่างานสวยมากๆนะครับ ซึ่งใบเลื่อยนี้นะครับก็ทำขึ้นมาจากเหล็กกล้านะครับ โดยใช้เครื่องเพนโตกราฟที่พี่อาทำขึ้นมาเองในการกัดให้เกิดฟันเลื่อยครับ นอกจากเครื่องเพนโตกราฟนะครับพี่อาก็ยังนำเอาเครื่องขัดกระดาษทรายแนวนอนที่พี่อาเป็นคนทำขึ้นเองนะครับ ซึ่งผมดูของจริงแล้วบอกเลยว่างานละเอียดมากๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเครื่องมือที่ทำเองที่ดูใช้ได้เลยทีเดียว และสุดท้ายนะครับเป็นกีตาร์ฝีมือของพี่อานะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากๆนะครับ มีความอ่อนช้อย เป็นกีตาร์ที่มีจุดเด่นตรงที่มีความโค้งมนทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวกีตาร์ครับ โต๊ะต่อไปนะครับก็จะเป็นของอาจารย์เอเพาะช่างและก็กลุ่มศิษย์เอกนะครับ มาในหัวข้อของการเข้าถึง trimmer ก็คือการเทคนิคการใช้ trimmer ในแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกัดร่องทำลวดลายนะครับ หรือว่าการเซาะร่องสำหรับใส่อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆครับ รวมไปถึงการเก็บงานที่ปิดผิวด้วยลามิเนตนะครับ และในโต๊ะนี้นะครับยังมีพี่ธนันชัยจากสี เอ สามแปดศูนย์ นะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับการโป๊เก็บรอยตะปูและการทำสีชิ้นงานอีกด้วยครับ รวมไปถึงตัวอย่างชิ้นงานทำสีแบบ High Gloss ของกลุ่มศิษย์เอกครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นผลงานของน้องใหม่โดยคุณวิภาและคุณชายงามนะครับ ซึ่งก็นำผลงานชั้นวางหนังสือนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับมาให้เราได้ชมกัน ต่อไปนะครับเป็นโต๊ะของพี่เชนและพี่ตังนะครับในหัวข้อมือใหม่เชิญทางนี้ ซึ่งในโต๊ะนี้นะครับพี่ตังก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการเลื่อยไม้แบบพื้นฐานกันเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในการเริ่มต้นในการทำงานไม้ครับ เราจะได้เห็นนะครับโต๊ะทำงานไม้ที่สามารถถอดประกอบได้นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นโต๊ะที่ได้แบบมาจากต่างประเทศครับ นอกจากนั้นนะครับเราจะยังได้เห็นตัวอย่างค้อนแบบเข้าเดือยหางเหยี่ยวนะครับ ผลงานของพี่เชน ซึ่งผมเห็นในเว็บมานานแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นของจริง พอได้เห็นของจริงนี่บอกเลยว่าเจ๋งมากๆครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลหะกับงานไม้นะครับ โดยอาจารย์ประภัสไหมศรี ซึ่งอาจารย์นะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งซึ่งสามารถทำเครื่องมืองานไม้ได้สวยงามมากๆนะครับ อาจารย์ได้สาธิตวิธีการใช้กบนะครับที่อาจารย์เป็นคนทำขึ้นมาเอง รวมถึงโชว์ผลงานกบและขอขีดต่างๆ ที่อาจารย์ได้ทำขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นผลงานที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ และยังมีจำหน่ายภายในงานด้วยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงานน็อกดาวน์ไม้จริง โดยพี่เหลียงพี่จอร์จนะครับแห่งศูนย์ฝึกงานไม้ Woodworking ไทยครับ ซึ่งในงานนี้เนี่ยพี่จอร์จก็ได้นำเทคนิคต่างๆนะครับมามาโชว์ในงานด้วย แต่ว่าจุดเด่นที่สุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเก้าอี้ที่พี่จอร์จทำนะครับ ซึ่งเป็นเก้าอี้ที่ได้แบบมาจากต่างประเทศเช่นกันนะครับ ในงานนี้เนี่ยพี่จอร์จก็ได้เอาแบบที่พี่จอร์จได้ทำการซื้อมาจากต่างประเทศผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ มาให้เราได้ดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เขาทำเนี่ยเขาเริ่มจากการใช้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก็ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับพี่จอร์จเยอะมากนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอเลยเพราะว่าเหมือนคุยกับพี่จอร์จแล้วก็ได้เทคนิคอะไรน่าตื่นเต้นเลยครับ จนลืมถ่ายรูปมานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโต๊ะงานไม้อเนกประสงค์โดยพี่ยุ่นเลฟตี้นะครับ ซึ่งในงานนี้เนี่ยพี่ยุ่นก็บอกว่าเขาพยายามจะคิดโต๊ะอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถทำงานแทนเครื่องมือหลาย ๆ อย่างในตัวเดียวกันได้ เช่น สามารถใช้ในการไสชิดได้ ใช้ในการไสปรับหน้าไม้ได้นะครับ ซึ่งพี่ยุ่นบอกว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยก็จะช่วยในการลดต้นทุนในการทำ shop ของเพื่อน ๆ ได้อย่างมากครับ ซึ่งโต๊ะตัวนี้นะครับพี่ยุ่นสร้างขึ้นมาด้วยการใช้ไม้สนบวกกับอลูมิเนียมโปรไฟล์ คือเรียกได้ว่าเป็นโต๊ะที่มีทั้งความสวยงาม แล้วก็มีทั้งฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายมากๆครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำกบไม้อาจจะง่ายกว่าที่คิดโดยพี่เขมทัศน์ครับ ซึ่งในงานนี้นะครับพี่เขมทัศน์ได้เตรียมเอาเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มาสาธิตวิธีการทำกบไม้นะครับ แบบที่เพื่อนๆก็สามารถทำเองได้นะครับ รวมไปถึงเทคนิคในการลับคมใบกบนะครับ หลังจากได้เห็นเทคนิคการทำกบไม้ของพี่เขมทัศน์นะครับทำให้ผมรู้สึกว่าการทำกบไม้เนี่ยมันไม่ยากอย่างที่คิดจริงๆนะครับ และการได้เห็นของสะสมต่างๆของพี่เขมทัศน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น shooting board หรือว่าโต๊ะในการทำงานไม้ต่างๆเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกได้เลยถึงเสน่ห์ของงานไม้นะครับ แล้วก็ความหลงใหลในงานไม้ของพี่เขมทัศน์นะครับ สุดท้ายแล้วครับก็จะเป็นเรื่องของขลุ่ยไม้นะครับโดยอาจารย์นบ ซึ่งในงานนี้เนี่ยอาจารย์ได้นำเอาตัวอย่างผลงานขลุ่ยของท่านนะครับมาให้เราได้ชมกันรวมถึงตัวอย่างของไม้ที่หายากต่างๆนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าโต๊ะนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าไปดูเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีรูปมาฝากไม่มากนักนะครับก็ต้องขอโทษด้วย ก็บรรยากาศงานในปีนี้นะครับผมก็คงเก็บมาฝากได้ประมาณนี้เนาะจริงๆแล้วอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าความสนใจของเรามันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆไปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่ผมไม่เห็นในงานในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลงตารางงานที่น่าสนใจต่างๆไว้ใน Facebook ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปกดไลค์แล้วก็ติดตามได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Meplus Hobby นะครับรายละเอียดต่างๆของงานในปีนี้เนี่ยผมจะลงไว้เพิ่มเติมในเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Meplus Hobby ดอท คอม นะครับ รายละเอียดของทุกอย่างที่ผมพูดในรายการนะครับผมจะทิ้งไว้ด้านล่างของวิดีโอเสมอเพื่อนๆสามารถกดลงไปดูได้นะครับและเช่นเคยครับถ้าเพื่อนๆชอบรายการในตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ครับและถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดรายการในตอนต่อๆไปนะครับสามารถกดปุ่ม subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรายการนะครับและพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ DIY ดีๆที่นี่ Meplus Channel ครับสวัสดีครับ